And that's the way it works. So I'd like to have Elon Musk please say a few words.
Well,
Thank you, Elon.
<clears throat> Thank you, Mr. President. Well, I actually just call myself a humble tech support here because this is actually <laughs> as crazy.
ELON MUSK เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีของทีมทรัมป์
This is actually
เป็นครั้งแรกนะครับ
as crazy as it sounds.
แล้วก็ลุกขึ้นยืน ชี้แจงส่วนทรัมป์ก็แซวนะฮะแซวทั้งมัสก์แล้วก็เพื่อน
That is almost a literal description of what
ร่วมคณะรัฐมนตรีว่า
is doing is helping fix the public water systems.
เฮ้ยคนไหนไม่ พอใจพูดได้เลย คนไหนซึ่งไม่พอใจมัสก์เนี่ยพูดได้
Extremely open, communicating
แต่แน่นอนก็ไม่มีใครแสดงท่าทีไม่ พอใจ ELON MUSK
mistakes and systems.
แล้วทรัมป์ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคนไหนไม่พอใจ ELON MUSK เดี๋ยวจะโยนออกจากห้องประชุม ผมรู้สึกว่าทรัมป์เขาแซวตนเองอยู่ว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยอยู่ใต้
So we are actually tech support. It's
มัสก์อยู่ณเวลานี้แล้วก็ยอมรับสภาพ
ironic, but it's
ไปแล้ว
the overall goal here with DOGE is to help address the
ก็หวังว่าทุกคนเข้าใจแล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็ จะมีวันหนึ่งซึ่งหนี้บุญคุณ
enormous deficit we simply cannot sustain as a country
ชดใช้เรียบร้อยแล้ว แล้วพอถึงเวลาหนี้บุญคุณชดใช้เรียบร้อยแล้ว
a $2 trillion deficit.
เดี๋ยวผมเทเขาเองไม่ต้อง กังวล
The interest rates,
ผมคิดว่าในทีม
just interest on the national debt,
คณะรัฐมนตรีเนี่ยทุกคนก็อาจจะเริ่มมองว่าอีลอน
exceeds defense department spending.
มัสก์เป็นตัวตลก และเมื่อ เริ่มมองว่าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะ
And we spend a lot on the Defense Department,
ไม่พูดอะไร
but we're spending over $1 trillion
เขาก็จะ รอให้อีลอนมัสก์เนี่ย ดึงดูดความเกลียดชังจากพี่น้องประชาชน
on interest. If this continues, the country will go
ชาวอเมริกัน และก็บรรดาคนซึ่งเลือก Republican ซะส่วนใหญ่
bankrupt.
เนี่ยให้มัสก์รับความ
It's not an optional thing, it is an essential thing.
เกลียดชังนั้นไป แล้วก็ให้มัสก์รับความเกลียดชังจาก
That's the reason I'm here.
บรรดาเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งโดนไล่ออก ซึ่ง เดี๋ยวเขาจะไล่ออก
And taking a lot of flack and getting a lot of death threats, by the way.
อีกนะฮะมีเยอะ เลยนะครับเขาจะไล่ออก คนเป็นแสนๆคนเนี่ยนะฮะตามที่
I mean, like, wow.
ELON MUSK ประเมิน ว่ามีความจำเป็นนะ
But if we don't do this, America will go bankrupt.
ฮะแล้วทรัมป์ก็สนับสนุนแต่ว่า
That's why it has to be
อีเมลรอบที่ผ่านมาที่ ทีมของมัสก์ส่งไปที่กระทรวงต่างๆเนี่ย
And I'm confident at this point,
หัวหน้าหน่วยงาน
knock on wood,
กระทรวงซึ่งเป็น Republican เนี่ยเขาก็ชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะว่าไม่ต้องไปตอบอีเมล
not back wood again. <laughs> A lot of wood there.
คือกลายเป็น ว่าหัวหน้าแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขา
But we can actually
ก็พยายามที่จะ save เจ้า
wipe the trillion
หน้าที่ของทีมงานตนเองว่าถ้าจะ
That would be roughly 15% of the $7 trillion budget.
ตอบเนี่ยจะต้อง ตอบอย่างไร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แม้กระทั่งเมื่อวานนี้ผมนั่งดูที่เรเชลแมดดาวิเคราะห์เนี่ยเธอก็เอาอีเมลภายในของกระทรวงสาธารณสุขที่
And that
RFK เข้าไปบริหาร เธอเอาอีเมลภายในมาเปิดให้ดูว่าตกลงแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาได้อีเมลจากทีม ELON MUSK เนี่ยซึ่งเป็นลูกน้องของ ELON MUSK นะฮะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานบริษัทเอกชน ที่เข้าไปช่วยงานแล้วก็ไปคล้ายๆ แบบแปลงร่างแล้วก็เข้าไปสิงสถิตอยู่ในหน่วยงานซึ่งมีมาก่อนหน้านี้แล้วณเวลานี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยงานซึ่งมีชื่อว่า USDS นะฮะ USDS เนี่ยเป็นหน่วยงานซึ่งก่อตั้งในยุคสมัยของบารักโอบามาเขาเรียกว่า United States Digital Service และ United States Digital Service เนี่ยก็จะมีหน้าที่หลักในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รัฐในหน่วยงานต่างๆ ในการประสานงานด้านการใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัลเนี่ยหน่วยงาน USDS เนี่ยก่อนหน้านี้ตอนที่สมัยโอบามาก่อตั้งอ่ะมีหน้าที่ในการประสานงานเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีที่กระทรวงต่างๆเนี่ยขอความช่วยเหลือได้ นั่นคือเหตุผลที่โอบามาสร้าง USDS มาในปี 2014 เสร็จแล้วปรากฏว่าในยุคทรัมป์เนี่ยทรัมป์ได้ให้ ELON MUSK เนี่ยเข้าไปคุมหน่วยงานนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อหน่วยงาน USDS เนี่ยมาเป็น DOGE นะฮะ Department of Government Efficiency แล้วเจ้าหน้าที่พนักงานใน USDS เนี่ยที่เขาขอลาออกไป เพราะว่าเขารับไม่ได้กับสิ่งที่มัสก์ทำอยู่เนี่ยก็มีนะฮะลาออกไป หลายสิบแล้ว ที่ไปเคลื่อนไหวชุมนุมกันก็ 20 กว่าคน แต่ว่าน่าจะมีมากกว่านั้น แต่ว่าประเด็นก็คือว่าหน่วยงานนี้ก็ส่งอีเมลจากทีม ELON MUSK จาก USDS ที่เปลี่ยนชื่อเป็น DOGE เนี่ยส่งอีเมลไปที่กระทรวงต่างๆ อย่างที่กระทรวงของ RFK เนี่ยเจ้าหน้าที่ของ RFK ก็บอกทีมงานในกระทรวงสาธารณสุขว่าไม่ต้องไปตอบอีเมลของทีม ELON MUSK ไม่ต้องไปตอบ แต่ถ้าจะตอบเนี่ยมี guideline ดังต่อไปนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะตอบอย่างไรไม่ให้ตนเองโดนไล่ออก ก็คือกลายเป็นว่ารัฐมนตรีของทรัมป์เนี่ยต้องไปช่วยดูแลเจ้าหน้าที่รัฐในส่วนที่จะถูก ELON MUSK เนี่ยมาหาเรื่องไล่ออก เพราะฉะนั้นความขัดแย้งภายในมีไหมมี แต่ว่าง่ายๆก็คือว่าทรัมป์ยังติดหนี้บุญคุณ ELON MUSK อยู่ เพราะว่าลงทุนมาประมาณเกือบ 300 ล้านดอลลาร์ เพราะฉะนั้นในที่นี้คือคนคนนี้ต้องการทำ อะไรก็ให้ทำไปก่อนอยากจะมา
That's the way it works. So I'd like to have
ยืนพูดในคณะรัฐมนตรี ในเวลาการ
Elon Musk please say a few words.
ประชุมทำให้ตนเองดูเป็นตัวตลกก็เชิญ แล้วรัฐมนตรีคนอื่น ซึ่งเขาเป็นรัฐมนตรีจริง ๆ เขาก็นั่งแอบยิ้มบ้าง แอบหัวเราะเยาะบ้าง แล้วก็ในกรณีของมาโกรูบิโอก็ทำหน้าบึ้ง กลายเป็น clown show กลายเป็นละครสัตว์ ละครสัตว์ในที่นี้คือมันเป็นละครตลกนะฮะพูดง่ายๆ circus ก็มัสคงจะเข้ามาร่วมประชุมครมไปเรื่อยๆ จนตนเองหายอยาก หรือไม่ก็จนทรัมป์รู้สึกว่าชดใช้หนี้บุญคุณแล้ว ส่วนหนี้บุญคุณที่ทรัมป์ติดกับปูตินมีไหม ไม่มีปัญหาก็คือว่าในกรณีของการช่วยเหลือรัสเซียนั้น มันไม่ใช่เรื่องของหนี้บุญคุณหรือเปล่า และเผลอๆมันไม่ใช่เรื่องของการที่ปูตินมีอะไรซึ่งเอาไว้ใช้ในการแบล็กเมลทรัมป์ได้ แต่ว่าไปไปมาๆมันแค่อยู่ที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยทรัมป์มีความพร้อมที่จะขวางโลก ขวางยุโรปจนทำให้ Transatlantic Partnership นั้นพัง เป็นภารกิจส่วนตัวที่ไม่ได้สะท้อนว่าทรัมป์เนี่ยโดนปูตินแบล็กเมลอยู่ แต่ว่าสะท้อนว่าทรัมป์เนี่ยทำในสิ่งที่ปูตินต้องการโดยที่ไม่ต้องสั่งไม่ต้องบอก ทั้งรู้ใจและใจตรงกัน ซึ่งก็เป็นปัญหาไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยจู่ๆก็มากลั่นแกล้งเก็บภาษี 25%กับ EU แต่ว่าถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นไร ส่วนผู้นำ EU อีกบอกว่าเฮ้ยที่ก่อตั้ง EU กันมาเอาไว้ใช้เพื่อทำลายสหรัฐอะไรเงี้ยคือ EU สร้างมาเนี่ยเพื่อให้พูดง่ายคือเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสไม่รบกันนะฮะเพื่อให้ค้าขายลงทุนเหล็กด้วยกันได้ แต่ว่าทรัมป์ก็ไม่ได้เน้นในประวัติศาสตร์ทางด้านการศึกษาเกี่ยวกับสหภาพยุโรปนะฮะแต่ว่าประเด็นหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็คือว่าเมื่อ EU มาเป็น balancing force ในโลกแล้วเนี่ยเขาก็แข่งขันกับสหรัฐอเมริกาได้จริง และดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาก็อยากจะแข่งขันกับเขาแทนที่จะเป็น partner win-win ด้วยกัน โอเค จะให้ดูอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นซึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ และนั่นก็คือซื้อกรีนคาร์ดได้ 5 ล้านดอลลาร์ ก็คงมีเศรษฐีไทยมั้งที่ไม่ชอบอยู่เมืองไทยและอยากไปอยู่เมืองนอก ก็คงจะใช้เงินประมาณ 150 ล้านบาทในการซื้อใบเขียวได้ ตอนแรกอ่ะผมจะวิจารณ์นโยบายนี้เช่นเดียวกันกับที่คนอื่นวิจารณ์ แต่ว่าผมก็ต้องย้ำว่านโยบายขายกรีนคาร์ดของสหรัฐเนี่ยคือมันเป็นนโยบายซึ่งมีไว้ให้กับคนซึ่งโง่ฮะเพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณก็ไปหาคนแต่งงานด้วยมันก็ไม่ยาก คืออันนั้นมันง่ายกว่าเยอะ Issue คือว่าก่อนอื่นเนี่ยมันไม่ควรจะเอาสัญชาติของประเทศตนเองมาขาย แต่ว่าก่อนหน้านี้ในยุคก่อนทรัมป์เนี่ยก็มีก็เอามาขายนะฮะคุณต้องเข้าโปรแกรมซึ่งเขาเรียกว่า EVB EVB มั้งหรือ EV5 EVB มั้งเมื่อวานผมนำเสนอไปแล้วนี่นะฮะก็เป็นโครงการซึ่งคุณต้องเสียค่าธรรมเนียมประมาณ 20,000 ดอลลาร์แล้วก็เสร็จแล้วคุณก็ลงทุนนะฮะลงทุนประมาณ 1 ล้านดอลลาร์ซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้คุณได้ไอ้ใบเขียวนะฮะแต่ทรัมป์เขายกระดับนะฮะเขาขยับราคาจาก 1 ล้านดอลลาร์เป็น 5 ล้านดอลลาร์แต่อย่างที่ผมย้ำถ้าคุณโง่พอที่เอาเงิน 5 ล้านดอลลาร์ไปลงทุน เพื่อได้กรีนคาร์ดก็แสดงว่าคุณไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วทุกวันนี้มันก็ได้ฟรีได้ถ้าคุณหาคนแต่งงาน คุณหาคนโสดแต่งงานด้วยก็เป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างหมูนะฮะไม่ได้มีอะไรมากแต่ประเด็นก็คือว่าผมไม่รู้จะด่าใครดีแต่ว่า issue คือทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องงี่เง่าแต่ issue คือทัศนคติของทรัมป์จะถูกเปิดโปงว่าเป็นคนซึ่งชอบขายชาตินะฮะแต่ว่าก็ต้องย้ำว่าโครงการแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มี แล้วก็ในหลายประเทศในยุโรปก็ขายชาติกันอย่างแบบนี้นะฮะขายหนังสือเดินทางอ่ะหนังสือเดินทางเชงเก้นเนี่ยก็ขายกันแบบนี้แหละนะฮะหลายประเทศ แล้วก็ราคาถูกกว่านี้ด้วยซ้ำไป ซึ่งสำหรับผมคือมันแย่ทั้งนั้นนะฮะก็เลยไม่อยากที่จะ single out ว่าเป็นเฉพาะทรัมป์ที่ทำเอาละไปเรื่องอื่นดีกว่า Under Trump America's new friend นะฮะเพื่อนใหม่ รัสเซียเกาหลีเหนือเบลารุสนี่เพื่อนใหม่ ก็สำหรับคนซึ่งรักประเทศชาติสหรัฐนะฮะเขาจะถือว่าวันซึ่งโหวตในแบบที่มีพรรคพวกประเทศซึ่งโหวตเหมือนกันโหวตหนุนรัสเซียว่าบุกยูเครน รอบที่ผ่านมาไม่นับว่าเป็นการรุกรานเขาก่อน รัสเซียไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มอะไรเงี้ยคนซึ่งโหวตแบบนั้นเนี่ยก็มีนะฮะเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยเบลารุสซีเรียซีเรียโหวตหรือเปล่าเนี่ยขออภัยถ้ากล่าวชื่อซีเรียแล้วผิดนะฮะเพราะว่าเขาก็เพิ่งเปลี่ยนผู้นำแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งนิคารากัวซูดานด้วยอเมริกาวันอัปยศฮะเป็นการโหวตอัปยศใน UN นะฮะ